ลูกสาวแอนนางงกันทั้งประเทศค่ะแอนนามีลูกสาวเป็นนางเอกคนนี้ไม่มีใครรู้ค่ะสำหรับแอนนาชวนชื่นเนี่ยเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองสูงนะคะเจ้าตัวเองมีลูกสาวเป็นดาราเลยและค่ะอยู่ในวงการมานานแต่น้อยคนไม่เคยทราบสำหรับนักแสดงตลกที่โด่งดังจากการพูดไม่ชัดและมีสำเนียงแบบคนจีนค่ะนอกจากนี้จะเห็นได้ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มีหน้าตาเหมือนคนจีนด้วย ก็แน่นอนแล้วค่ะเขาก็คือแอนนาชวนชื่นสำหรับนักแสดงตลกที่หลายคนชื่นชอบจะเห็นได้ว่าเจ้าตัวแจ้งเกิดจาก character การเป็นนักแสดงตลกที่พูดไม่ค่อยชัดแต่หลายคนอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนนะคะว่าชีวิตของเขาไม่ได้ง่ายเลยละค่ะก็อาจจะประสบความสำเร็จแบบในทุกวันนี้โดยก่อนหน้านี้เนี่ยทำงานกับ การเนี่ยทำงานแล้วก็เป็นคนขัดสนิมรถยนต์มาก่อนหลังจากนั้นก็มาเป็นช่างทาสีก่อนจะลาออกมาเป็นคนขับรถสองแถวแต่แล้วเขาก็มีโอกาสมาแสดงตลกจนเริ่มเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆนอกจากนี้หลายคนยังสามารถจดจำเขาคนนี้ได้จากวลีอย่างถั่วต้มโดยความจริงแล้วเนี่ยตัวเขาเองต้องการที่จะพูดว่าถูกต้องนั่นเองแหละค่ะและก็ ผลงานต่างๆของเขานั้นนะคะก็มีการันตีให้เห็นอย่างมากมายแล้วค่ะและสำหรับชีวิตของครอบครัวนะคะวันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูนั่นก็คือน้องน้ำใสนันทินันนั่นเองแต่น้องน้ำใสนั้นนะคะอย่างที่หลายคนไม่เคยทราบเลยแล้วค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำฝาน้ำใสนะคะเป็นลูกของ แอนนานั่นเองค่ะแต่เธอนั้นเป็นลูกบุญธรรมเท่านั้นจะเห็นได้ว่าสาวคนนี้เองผ่านการประกวดมาแล้วอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นการประกวด Miss Universe Thailand ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลอย่างไทยมาครอบครองรางวัลงามอย่างไทยมาครอบครองด้วยซึ่งปัจจุบันมีผลงานการแสดงออกมาให้ติดตามกันหลายต่อหลายเรื่องและเธอเองก็แสดงคู่กับคุณพ่อบุญธรรมด้วยล่ะค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทั้งคู่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานต้องขอชื่นชมในของความเก่งของทั้งคู่เลยล่ะค่ะ